สวัสดีนะครับผม กลับมาพ้อกับต่อเต้ยทางช่องกับแกล้มสู้ตายอีกแล้วคือเก่าครับพี่น้องครับ มา มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวคือเก่านั่นล่ะ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับย่างซี่โครงหมูย่าง เดี๋ยว คลิปบางหันบอกพี่น้องว่าสิเอาลูกสาวมาให้พี่น้องเบิ่ง มา เอาลูกสาวมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ลูกสาวผม ลูกสาวผม น้องยาดา ชื่อน้องยาดาค่ะ อายุ 4 เดือน เบิ่งดูพี่น้อง เฮ้ย คือกันบ่ หรือว่าคือไทข้างบ้านบ่พี่น้อง <laughs> พี่น้องช่วยพิจารณาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาลูกสาวไปกินนมก่อน ผมก็สิกินข้าวบัดนี้ เอา ไป ยาดา มื้อหน้าจั่งสิพาแม่เพิ่นมานั่งกินข้าวนำพี่น้อง ย่างซี่โครงหมูฉ่ำๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่ กับน้ำจิ้มแจ่วคือเก่า เดี๋ยว ต้องหั่นออกก่อนเด้ผมว่า จั่งสิได้ หั่นออกก่อนพี่น้อง คือว่าล่ะ ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดน โดนเติบแล้วเนาะ 2 ปี อาจจะมีติดขัดอิหยังแหน่ก็กราบขออภัยพี่น้องคือเก่านั่นล่ะครับผม ธรรมชาติ ผมเฮ็ดธรรมชาติเรียวๆ จะเป็นกับแกล้มแซ่บเนาะนี่เนาะ โอ้ย อย่าว่าบาป นี่ หั่นก่อนให้มันกินง่ายๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แห้งเด้พี่น้อง โอ้ย โดด โดด มาพี่น้องมา เห็นบ่น้อ มีดเอาไว้ก่อน เนาะ เช็ดมือก่อนบาด กินข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วพี่น้อง มา มา กินข้าวแลงนำกัน ผมนี่ข้าวแลงแล้วเด้ผมนี่ นะ อื้อหือ ซิมก่อนอันดับแรก แตงคือหวานเนาะ เมนูแหนเด้อพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องอาจจะเบิ่งบ่สำบายตาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานเลิกมาค่ำก็มาเฮ็ด ได้มาถ่ายยามมื้อแลงพี่น้อง ถ่ายแล้วก็ลงให้พี่น้องเบิ่งโลดซั้นเดะผม เฮ็ดง่ายๆ แกนมันคักๆ ก่อน เจียว หัวหอมดองพี่น้อง ต้นหอม หัวต้นหอมเฮานี่ หาหมึกตอนคักๆ ก่อนนะ มันใส่เป็นแถบนี่มันยังคัก ใส่ขิงดองไป ช่วงติดกระดูกสิเหนียวๆหน่อย เอาอะไรแม่ ยัง มาแม่กินของน้ำเขา แม่ยาดา บอกมาเอาแนวส่งนมให้ลูก ทั้งกินนมแม่ ทั้งกินนมผง แม่เพิ่นน้ำนมหลายเด้อพี่น้องแต่ว่า ลูกสาวก็กินหลายขึ้น บ่พอกินบ่อิ่ม คือบ่ร่อนออกกระดูกเลย ของซี่แม่ ย่างฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันดีขนาดพี่น้อง เบิ่งตอนใหญ่ เนื้อมันบ่เหนียวเด้ แต่ว่าตอนแห้นออกจากกระดูกแล้วมันแห้นออกยากจักหน่อย ต้มเข้ามา เนื้อแน่นๆ อื้อหือ ปากมันหมดแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับหลาย ก็เหลียวหาหยังตารางก็ได้ อยากเหนียวจักหน่อย อือหือ ตอนนี้เหนียวคักพี่น้อง โอ้ย แข้วสู้บ่ไหวแล้ว แรกๆ ช่วงเนื้อ ช่วงแรกๆ มันทรงไคแหน่ ลุยมันคัก โอ้ย เอา พี่น้อง เอาละบาดนี้ แจ่วก็เผ็ดพอแจ่ว อย่าคำก่อนซั่น พอแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว โอ้ เหลือสามตอนก็บ่เบิด มึงดู เอา ซี่โครงโลหนึ่ง กินก็บ่เบิด เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกับแกล้มสู้ตายที่กลับมาเฮ็ดใหม่นำเด้อครับพี่น้อง คือว่าล่ะ กลับมาเฮ็ดใหม่อาจจะบ่ราบรื่นพอปานใดนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อ ฝากติดตามช่องกับแกล้มสู้ตายที่กลับมาใหม่นำครับผม สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ